ณป่าแห่งหนึ่ง เบอร์ นั่งตรงนี้มา10 ปีแล้ว Let's go man ได้ดิ อ่ะ มีบ้านปะ ใช่ น่ะบ้านอยู่ข้างหลังอะแจกฟรี เอาไปไปไป มีเงื่อนงำบางอย่าง ถ้ามาแจกฟรี ว่าแต่ไม่หนาวหน่อยเหรอหิมะตก เออ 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 เออใช่ ไปกลับบ้านเข้าไปเลยเข้าไปเลยในบ้านอยู่ข้างหลัง ไปกันโอ้โอ้โอ้ โอ้ไปโอ้อู้ ไปโอ้ โอ้ Let's go man อะไรข้างหลังเนี่ย ช่างมัน ช่างมันช่างหัวมัน ใช่ช่างหัวมันดูซิหัวมันหนักเท่าไหร่ หนัก25 30 กิโลไม่ใช่ โอ้โอ้ โอ้ โอ เคเรามาถึงแล้ว หน้าบ้านตรงนั้น ต้องมีเงื่อนงำบางอย่าง ไม่ใช่เราไม่ใช่นักสืบโคนันเราเป็นโอ้เราเป็นตำรวจ ก็ โอเคเริ่มจาก นี่คือตำรวจเปิดประตูเดี๋ยวนี้ไม่เปิด เอ้ยโยมีคนอยู่ในบ้านอะ ควรทำไงดี ยิงปืน ยิงเข้าไป โอ้โอ้ตกตก เปิดประตูละ เข้าไปเร็วก่อนที่เราจะหนาวตา บ้านตกแต่งสวยที่ได้ ทำไมแจกฟรีมันต้องมีเงื่อนงำบางอย่างต้องมีผีแน่ ถ้าแกไม่เข้าไปฉันจะ control แก กระโดดกระโดดขึ้นไปโอ้โอ้หัวโขกแล้วเพื่อน ระวังหน่อยสิ โอ้โอ้ โอ้ไม่เพื่อนไม่ น็อกเอาท์แล้วหนึ่ง ผมไม่ไปเลยกัปตันโอ้ผมไปจากแบบ ได้เลยพระเจ้าจะส่งแกออกไปจาก map เองไปซะ ไม่สิแกไม่ควร activate สิ delete oh no delete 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 แกไม่ใช่ delete นู่น delete ทำไม delete ไม่ได้โอ้นี่มันต้องมีเงื่อนงำบางอย่าง มันก็อยู่ งั้นก็ เข้าไปซะ เฝ้าเครื่องนั้นด้วย โอเคพี่ผมเป็นวิญญาณเฝ้าเครื่องนี้เอง เนี่ย โอ้ โอ้ยโอ้ยขาติด อู้มีกล้องให้ดูด้วยโอ้โอ้ ดูกล้องนี่สิ กล้องสั่นอะ ทำไมเตียงมันเล็กแค่นี้อ่ะนอนนอนนอน Yes sir แม่ นั่งลงซะ นั่งสบาย นั่งสบายปะล่ะ จะนอนไปเลย นอนซะ นี่ เจ๋งณเวลาเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ สบายยัง เอ้ยมิกกี้ก็อยู่ข้างในนั้นสบายไหม สบายมากพี่แต่หนาวมาก นี่อะไรพี่ผมมียาสามัญประจำบ้านอยู่ให้พระเจ้าเอายาสามัญประจำบ้านมา นี่คือยาสามัญประจำบ้าน แกมีชีวิตอยู่ใช่ปะ เสียใจด้วยครับคุณโทมัสผมไม่สามารถ ให้ คนที่ตัวขาดครึ่งมาแล้วมีชีวิตได้ ไม่เป็นไรเขาจะมีวิญญาณเขาจะมีชีวิต ไอพี่ผมไม่เป็นไรเลย ก็ แค่ นอนตรงนี้ อู้ฉีดเข้าตรงนั้นเลยอู้อู้อู้ตก แล้วฟลิปแก เอาปืนไปซะ ต้องวาง แมวนี่แหละ กล้องคาเมรา คาเมราที่สะท้อนคาเมราอีกทีหนึ่ง โอ้ยครับ เพราะว่าแต่นอนก็ปวดหลังเหมือนกันนั่นแหละ เอ้ยมิกกี้ในห้องใต้ดินเป็นไงบ้าง ไม่พี่นี่ห้องเหมือนไฟเออดีมากนี่ไม่มีอะไรเลยพี่เนี่ย ว่า แบบสบายเนาะ เอ้ยทำไมไฟดับมิกกี้ I don't know มีตัวเองก็ได้วะ พุ่งไป เบรกโอ้โอ้ย โอ้ติดโอ้ ช่วยด้วย อ่ะ ใครมันทำบันไดวะเนี่ย รอดไปยังไงอ่ะ ย้ายตรงนี้ไง เจอช่องโหว่แล้ว เปิดประตู เป็นรายการลูกคอทำของผมอ่ะ อ้าวโอ้โอ้โอ้ เคปืนมาอยู่คือที่ยกปรับ ทีนี้ก็เปิดไฟแล้วโอเคออกมา โอ้ย โอ้ยติดปืนพกเนี่ยโอ้ย เอ้ยนั่นใครน่ะ เอ้ยแกเป็นใคร ฉันคือแจ็คหมาดไม่ใช่แจ็คโอแลนเทิร์น แต่ฉันมีมีด แต่ฉันมีปืน เดี๋ยวฉันจะหนีออกไปโอเคเลยนายห้ามยิงฉัน กล้าต่อรองกับคนมีปืนเหรอ ว้าวโอ้โอ้ โอ้ เออ อู้ เออ ไอโยเป็นไงบ้างโบฉันยังไม่ตายฉันจะไม่มีวุฒิเลย ยูเออเออ ไปไปที่นี่ไม่ต้อนรับ เอาไป ไป แกเป็นผู้บริหารใช่ไหม บอกเลยบ้านโคตรห่วยแตก ที่มันยิงเลยเหรอวะ นี่ ปืนกระสุนไม่จำกัด น่านอนต่อดีกว่าเออเออ อะ โอ้เออ อะ โอ้โอ้ ว่าไอหมอนนั่นตัดไฟขึ้นไปสองดวง เจ้าแต่ไม่เป็นไรเรายังมีพัดลมที่ปล่อยลมให้เราอยู่ ถึงที่นอนแล้ว แหละอ๋อโอ้ ขาฉันโอ้ ยี่ด้วยขาโดนกัด ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรจริงๆ เจ้าสั่งให้ฉันนั่งลงเดี๋ยวนี้ จะมาหาปุ่มวาง นั่งไปซะ เออบาย จบ เพื่อนฉันมีอะไรให้ อะไรเหรอ อะไรนะ ไว้ติดกระจกอู้ อู้ no ช่วยด้วย เออ เออ ตำรวจมีคนเอามีดจ้วงฉันมีจิโกมีดจ้วงผม เออเออ เอือ แต่ เออ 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 อู้ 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 นี่ครูเนี่ยปลอม อะไรวะ Yeah. Dead. Yes, dead. โอ้โห นี่อิฐซื้อมาจากที่ไหนบ้าน บ้านทนมาก ยกเว้นอิฐตรงนั้น จะทนอะไรเช่นนี้ โอ้โย ว้าว จบแบบเก่าๆ